ตอนนี้ไหน
เดินดีๆลูก พ่ออยู่ไหนนะ
ไหน
เอาเดินเบาๆลูก
เป็นไงบอกไง
เดี๋ยวล้มครับ
ไง
นี่ไง
ไงต้น
อันนี้คืออะไรเนี่ย
คือคือต้น
ค้อน
ต้น
ของใคร วันนี้ผมจะมาพามาดูผักพ่อมาชี้ครับนะ
ผักพ่อ
ผักพ่อสวยไหม
ใช่มากเลย
สวยมากเลย อันแนะนำผักสิ ผักพ่อ
ปักพ่อครับ ปักพ่อ ปักพ่อ
ผักพ่อสวยไหม ผักพ่อสวยไหมครับ
นุ่ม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 
โอ้โดมปลอดสารไหม ปลอดสาร
ปัน
ปลอดสาร
ปัน
ปลอดภัย
เปิดใจ
สะอาด
ตาแล้ว
อร่อยครับ
อะไร
มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
เลย
มาอุดหนุน เอามาอุดหนุนไหม
มาอ่อน
กันเยอะๆนะครับ กันเยอะนะครับ อันนี้จะไปซ่อมอะไร
ถนน
ซ่อมนู้นเนี่ยระวังนะ อ่า ทีนี้ก็มาชมผักนะคะ ไฮโดรนะคะ ก็จะมี อันนี้จะเป็น มินิคอร์สนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแก้วนะคะ
พ่อ
แม่นมินิอะ
แล้วก็ ฟิเล่นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น
อย่าไปทุบกล้องพ่อนะ
ผักกาดแก้ว
บ้อง